www.tzeek.com สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นรีวิวแนะนำเสื้อกล้ามทอม 2012 นะครับ ซึ่งเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ TZeek นะครับ และรุ่นนี้มีชื่อว่า TZ89S ครับ TZ89S มีหลายสีด้วยกันครับ สีขาวครับ สีเทาครับ สีดำคาดเทาครับ โดยเราจะคาดเทาช่วงบริเวณหัวไหล่นะครับ และสีสุดท้ายครับ สีดำล้วน TZ89S มี 2 คอด้วยกันนะครับ คอ V ครับ และคอกลมครับ ความพิเศษของเสื้อกล้ามทอม TZeek รุ่น TZ89S นะครับ จะอยู่ตรงที่เป็นเนื้อผ้า cotton นะครับ ทาง TZeek เลือกใช้เนื้อผ้า cotton 100% นะครับ โดยรูปแบบของตัวเสื้อนะครับ จะเป็น cotton 2 step นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ step แรกกันนะครับ step แรกนะครับ คือจะเป็นส่วนที่ถูกซ่อนอยู่ด้านในนะครับทำหน้าที่เก็บกระชับหน้าอกนะครับ ไม่อึดอัดด้วยเทคนิคพิเศษเฉพาะของเสื้อกล้ามทอม TZeek นะครับ โดยชิ้นด้านในนะครับ องค์ประกอบของมันนะครับ ก็จะมีบาร์ตะขอนะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับนะครับ และอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือแถบยางเกรด A ของ V-Nut นะครับ ช่วยทำให้รู้สึกสบายเมื่อสวมใส่นะครับ มาต่อกันที่ step ที่ 2 นะครับ step ที่ 2 ก็คือเสื้อกล้ามตัวนอกนะครับ ที่ถูกออกแบบเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆสามารถใส่เสื้อ TZ89S match กับ แจ็คเก็ตเท่ๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกใส่เดี่ยวๆ ก็สามารถเท่ได้แบบไม่ซ้ำใครนะครับ ความพิเศษของเสื้อกล้าม TZ89S นะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูทีละองค์ประกอบกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ ตัวอักษรเท่ๆนะครับ ก็คือลายพิมพ์สีเมทัลลิกครับ พิมพ์คำว่า TZeek ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เห็นนะครับจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ โดยเราจะเน้นสีแดงนะครับ ตรงตัว S นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเสื้อนะครับ จุดต่อมาก็จะเป็น ป้ายบอกไซส์นะครับ ป้ายบอกไซส์ของเรานะครับ มีความพิเศษคือเป็นป้ายทอนะครับ พิมพ์ด้วยระบบ Photograph Label นะครับ ซึ่งเป็นระบบจัดการเม็ดสี CMYK ครับ เอาละครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดของเสื้อกล้ามทอม TZeek New Collection รุ่น TZ89S ทาง TZeek นี่ก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะเลือกซื้อสินค้าเสื้อกล้ามทอมนะครับ เอาละครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคอลเลกชันหน้ากับเสื้อกล้ามทอม TZeek ขอบคุณครับ